เอ่อคำว่าอนุมูลอิสระและคำที่เรามักจะได้ยินต่อกันไปก็คือสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะดรค่ะตัวของสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะมันคืออะไรแล้วเขามีหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ
ครับอนุมูลอิสระก็อย่างที่ดรนิกพูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
คือคือมันเป็นสารเคมีที่เข้ามาทำร้ายไอ้ไอ้ไอ้พวกอวัยวะตับไตไส้พุงของเราข้างข้างในรวมทั้งผิวหนังเราด้วย สารต้านมันคือคือสารที่มายับยั้งหรือชะลอการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับซึ่งเป็นสาเหตุของการทำให้เกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาในในร่างกาย
ฟังดรพูดแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถรับสารต้านอนุมูลอิสระได้จากช่องทางไหนบ้างคะตอนนี้
คือจริงๆแล้วนะคะ อย่างที่ดรพูดอะร่างกายเรามีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมาเราก็มีอนุมูลอิสระอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นร่างกายเราก็ต้องมีสารต้านใช่ไหมคะ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะเสริม กลัวว่าสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเราจะมีไม่พอ เราสามารถรับได้ส่วนใหญ่ก็คือจากทางอาหารค่ะจำพวกอ่าพวกผักผลไม้ที่เป็นสี
อืม อ๋อ
เช่นอย่างมะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะ มีไลโคปีน หรือว่ามีเบต้าแคโรทีน ก็คือจะเป็นกลุ่มสารอาหารจำพวกวิตามินที่เรามักพบได้ในผักผลไม้ที่บอกว่ากินผักแล้วจะผิวสวยผลไม้ผิวสวยส่วนหนึ่งก็คือมาจากตรงนี้แหละค่ะ
ทีนี้ถามว่านะครับเราจะทานอย่างไรที่จะให้ไอสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้นะครับที่เราทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันได้ผลอย่างเต็มที่ อย่างเช่นว่าของเนี้ยร่างกายผมเนี่ยคุณแป้งตอนนี้ผมมีอนุมูลอิสระเข้ามาละมันมาถึงปุ๊บมันมันมันกระทบผนังเซลล์ของผมซึ่งเป็นพวกไขมันแต่ผมกินวิตามินซีเข้าไปเนี่ยวิตามินซีมันไม่ละลายในไขมันนะครับเพราะในวิตามินซีผมเนี่ยไม่สามารถปกป้องอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในผนังเซลล์ผมได้เลยเพราะมันไม่สามารถเข้าไปต่อต้านอนุมูลอิสระในไขมันได้ในชั้นไขมันได้หรือผมกินแต่วิตามินอีเข้ามาแต่วิตามินอีมันปกป้องในตรงส่วนชั้นที่เป็นเอ่อเอ่อภายภายภายเอ่อผนังเซลล์ผมแต่ตรงส่วนข้างนอก ที่ส่วนของไซโตพลาซึมตรงนี้มันปกป้องไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับที่เรากำลังบอกว่าเราต้องมีความเอ่อไอ้ไอ้มีความครบสมบูรณ์ของของทั้งสองตัว
วิตามินในแต่ละชนิดอะค่ะ ไม่ใช่ทุกตัวจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
นะคะ เพราะว่าวิตามินที่จริงๆแล้วเราต้องการอย่างวิตามินดีอย่างเงี้ยค่ะ คือมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกระดูก เป็นเรื่องด้านแคลเซียม คือวิตามินดีไม่ได้เกี่ยวกับสารอนุมูลอิสระเลย แต่วิตามินดี เอ้ย วิตามินที่เกี่ยวกับอนุมูลอิสระก็คือวิตามินซี วิตามินอี เขาก็จะทำงานด้วยกันเป็นกลุ่ม เขาเรียกว่ามี synergy คือทำงานส่งเสริมประสิทธิภาพระหว่างกันและกัน ดังนั้นบางทีเวลาเราเลือกวิตามินรวมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราดูกระป๋องแล้วบอกว่าอุ๊ย อันนี้มีทุกอย่าง เพราะก็ไม่ใช่
อืม
เพราะว่าการที่เราจะเอาสารทุกอย่างเข้าไปรวมในอันเดียวแปลว่าปริมาณสารแต่ละชนิดอาจจะต้องลดลงหรือเปล่า แล้วดังนั้นเราจะดูว่าแบบ เอ๊ะ โดสตัวนี้มันพอกับการที่เราจะเอามาใช้งานหรือเปล่า จริงๆแล้วเราต้องการทานวิตามินไปเพื่ออะไร เพราะว่า
อืม
ในคนในแต่ละอายุในแต่ละสภาพของสุขภาพอาจจะต้องการวิตามินแต่ละชนิดไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูในรายละเอียดนิดนึง